สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับ ผมเอิร์ธกสบ้านน้ำนครนะครับ อ่า วันนี้อ่าผมหลังจากที่กลับมาจากศาลนะครับผม กลับมาจากศาลแล้วครับ อ่า ให้ทนายน้องทนายได้เดินเรื่องต่อครับ ก็ พอดีว่ามี ไม่มีเคสแล้วแหละ แต่ก็เป็นยังยังยังเป็นเคสเก่าของผมอยู่นะ อ่า คราวนี้ อ่า ผมจะย้อนเรื่องครับ เกี่ยวกับเคสของแท็กซี่นะครับผมที่ว่าผมให้โอกาสไปนะ คือตอนเนี้ยคล้ายๆกับว่าอย่างที่ผมบอกอะนะ ว่าผมให้โอกาสแล้ว แต่คุณยังที่ว่าคิดจะ เหมือนกับว่าไงอะไม่ยอมรับไม่ยอมรับผิดอะ อ่า คือคำพูดของคุณที่คุณมาซูฮกผมเนี่ย ที่ว่ามาขอโทษผมนะ คือตอนเนี้ยหมดแล้ว โอกาสนั้นหมดแล้วครับ ตอนแรกผมกะยื้อไว้ให้ถึงวันที่ยี่สิบแปดนะ ตามคำที่ผมให้ไว้นะ อ่า ผมก็กะว่าอ่ะ ผมก็จะให้ถึงไม่เกินวันที่ยี่สิบแปดนะครับ อ่า เกี่ยวกับแท็กซี่นะ อ่า แล้วคราวนี้คือตอนเนี้ย ทางผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ที่ว่าผมจะ ดำเนินการฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ย อ่า ได้ทำการตั้งโอนสายโทรศัพท์ไว้ ซึ่งไม่ไม่ให้ใครสามารถติดต่อเขาได้นะ แล้วก็ทางญาติเขานะที่เป็นทางฝั่งที่อยู่ อ่า ทางภาคเหนือเนี่ย อ่า ก็ทำการตั้งโอนสายไว้แล้ว ก็คิดว่า คิดว่านะ ผมคิดว่านะ เขาคงมองว่าตามเขาไม่ได้หรอก นะครับผม ผมมาบอกไว้นะ ผมจะบอกไว้ให้นะครับ ผมฟ้องมาเยอะแล้ว นะ ผมฟ้องมาเยอะแล้ว และทุกคนเนี่ยนะ ที่ว่าหนีอ่ะ เข้าคุกกันเยอะแล้ว บอกให้ นะครับ แล้วคุณเนี่ย อย่างที่ผมบอกอ่ะ นะ ผมให้โอกาสคุณนะ ตามคำที่ผมลั่นไว้นะครับผม ไม่เกินวันที่ยี่สิบแปดติดต่อผมมาครับ ถ้าไม่ติดต่อมา เดี๋ยวเจอกันครับ นะ ไปเจอกันที่ศาลครับนะครับผม นะครับ คดีหมิ่นประมาทนะ แล้วก็เจอคดีต่อครับพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับผม ไงขอบคุณมากครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับผม ใน YouTube ก็ได้ครับ ไม่ต้องใน Facebook หรอก เพราะ Facebook มันชอบเด้งนะครับ ชอบเด้งนะ แจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ อันนี้ไม่ได้เป็นการไลฟ์ไม่ได้เป็นการ ไลฟ์สดนะ เป็นการแค่บันทึกเก็บไว้เป็นข้อมูลเฉยๆครับ สวัสดีครับ